วันที่ 10 มิถุนายน 2568 ที่ศูนย์ร้องทุกข์ ทำเนียบรัฐบาล นายสนธิ ลิ้มทองกุล อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย อาจารย์ปานเทพ พงษ์พัวพันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต ในฐานะประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน พร้อมด้วยกลุ่มแนวร่วมที่สนับสนุน รวมถึงนักวิชาการต่างๆ กลุ่มคปท. ศปปส. กองทัพธรรม และประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดิน มากกว่า 1,000 ชีวิต ทยอยเดินทางมารวมตัวกัน เพื่อแสดงจุดยืนในการปกป้องอธิปไตย กรณีความขัดแย้งตามแนวชายแดนกัมพูชา นายสนธิย้ำอีกว่า เรามาเตือนรัฐบาล ใครก็ตามที่มีเจตนาใช้แผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ในการเจรจาทวิภาคี คือการสละอธิปไตย เป็นกบฏ 20 ปีที่แล้วได้ทำเรื่องนี้มา เรามีหลักฐานว่าความผิดสำเร็จแล้ว เราไม่อยากสิ้นชาติ สิ้นรัฐบาลไม่เป็นไร ในส่วนของอาจารย์ปานเทพได้กล่าวว่า แม้มีสัญญาณว่ากัมพูชาจะถอย แต่เราไม่เชื่อ เราเชื่อว่าเป็นการถอยทางยุทธวิธีการทหาร เพราะปัจจุบันเรายังไม่สามารถไว้วางใจได้ เรายังเห็นท่าทีของกัมพูชาเป็นปัญหากับภัยคุกคามต่อความมั่นคง เศรษฐกิจของไทย อีกทั้งกัมพูชายังประกาศว่าพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาควาย และพื้นที่มอมเบย สามเหลี่ยมมรกต เป็นของกัมพูชา และจะนำเรื่องเข้าสู่การตัดสินที่ศาลโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกัมพูชายังยึดมั่นในแผนที่มาตรา 1:200,000 ที่จัดทำโดยประเทศฝรั่งเศสเพียงฝ่ายเดียว ซึ่งเป็นการรุกล้ำฝ่ายไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 จนถึงปี 2547 มีการละเมิดข้อตกลงไปแล้ว 470 ครั้ง อีกทั้ง MOU ปี 2543 ได้สร้างความขัดแย้งให้กับไทยกับกัมพูชามาตลอด 25 ปี รวมทั้งกัมพูชายังยึดเส้นเขตไหล่ทวีปทางทะเล และสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มยื่นเข้ามาในอ่าวไทย ที่สำคัญ กัมพูชาเป็นพื้นที่อาชญากรรม ทำลายเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศไทยตลอดแนวชายแดน ไม่ว่าจะคาสิโน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ พนันออนไลน์ และการทำลายสัตว์ป่า ป่าไม้ตลอดแนวชายแดนของประเทศไทย ทำลายความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม จึงได้เรียกร้องให้รัฐบาลแพทองธารทำตาม 6 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 รัฐบาลไทยต้องไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก หรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และไม่ยอมรับการที่กัมพูชานำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาไม่ว่ากรณีใดๆ ไม่ยอมรับอำนาจจากองค์กรอื่นหรือประเทศอื่น มาตัดสินในเรื่องอธิปไตยของประเทศไทย และใช้กลไกทวิภาคี JBC เท่านั้น มาตรการที่ 2 ประเทศไทยต้องประท้วงอย่างเป็นทางการต่อรัฐบาลกัมพูชา และทางสากลว่า 3 ปราสาทและ 1 ดินแดน เป็นดินแดนอธิปไตยของราชอาณาจักรไทย มีการแบ่งเขตแดนเสร็จสิ้นแล้ว ระหว่างสยามและฝรั่งเศส ต้องแก้ไขคำพูดของนายภูมิธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่กล่าวว่าการลุกล้ำของกัมพูชา จุดนั้นไม่ใช่พื้นที่ No Man's Land แต่เป็นแผ่นดินไทยของราชอาณาจักรไทยเท่านั้น มาตรการที่ 3 ยกเลิก MOU 2543 เพื่อยกเลิกแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 มาตรการที่ 4 ยกเลิก MOU 2544 ยกเลิกเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชา และใส่เส้นมัธยะตามหลักสากล มาตรการที่ 5 สั่งการและมีมติเพิ่มเติมอำนาจต่อรองให้คณะเจรจา ไม่ว่าจะปิดด่าน แก้ปัญหาชายแดนพนันออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ อาวุธสงคราม ยาเสพติด การตัดไม้ทำลายป่า ต้องกดดันต่อด่านปอยเปตและคาสิโนทั้งหมด มาตรการที่ 6 หากสถานการณ์ไทยกัมพูชาเลวร้าย ไม่สามารถเจรจาได้ ภาคประชาชนสนับสนุนให้กองทัพไทยประกาศกฎอัยการศึก เพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนที่มาจากความผูกพันทางเครือญาติของผู้นำทางการเมืองทั้งสองประเทศ หรือการสมยอมผลประโยชน์ส่วนตัวซึ่งกันและกัน โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติ และที่เพิ่มเติมคือให้เปลี่ยนประธานคณะกรรมาธิการเขตการร่วมไทยกัมพูชา JBC หัวหน้าคณะเจรจา JBC ฝ่ายไทยในวันที่ 14 มิถุนายนที่จะถึงนี้ จากคุณประสาทวินิจฉัยเป็นท่านอื่น เพราะอดีตเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญเมื่อปีพ.ศ. 2555 ซึ่งในครั้งนั้นเป็นครั้งที่ 7 คนไทยถูกจับบริเวณชายแดนใกล้ปราสาทพระวิหาร อาจจะเป็นเหตุสุ่มเสี่ยงในการเสียดินแดนอีกครั้งเหมือนกรณีเสียเขาพระวิหาร ตามมาตรา 19 ผู้ใดกระทำการใดๆ เพื่อให้ราชอาณาจักร หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศ หรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไป ต้องระวางโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ซึ่งมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินจะติดตามดำเนินการตามกฎหมายของคนเหล่านี้ต่อไป หลังจากนั้นตัวแทนแต่ละภาคส่วนได้พูดคุยปราศัยกับพี่น้องคนไทยที่มาร่วมยื่นหนังสือในครั้งนี้ โดยหลายๆท่านได้มอบดอกกุหลาบเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เสียสละออกมา เพื่อช่วยกันปกป้องอธิปไตยไทย ก่อนจะแยกย้ายกันเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ